ในสภาพเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ทำให้ธุรกิจการบินหลายเจ้าต้องยุบตัวลง แต่ไม่ใช่กับสายการบิน Super Air สายการบินเดียวที่สามารถลดต้นทุนและสร้างกำไรมหาศาลในช่วงเวลาที่เลวร้ายแบบนี้ กลายเป็นธุรกิจที่ถูกจับจ้องมากที่สุดในตลาดการขนส่งโลก ด้วยคอนเซปต์ของการทำงานที่ว่าใครๆก็บินได้ หยุดก่อนได้โปรดลูกชายผมอยู่ในนั้น ชิดในชิดในลงไหนโสนอตลิ่งชันสามคนครับ มามามาสายนี้ไม่ผ่านต้องลงตรงนี้แล้วข้ามสะพานลอยไปรอสาย สี่สิบห้า ตรงหน้าโรงพยาบาล จอจอจอมีผู้โดยสารจะลง คุณเชษชัยครับช่วยบอกเราทีว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้ Super Air เป็นสายการบินชั้นต่ำที่ประสบความสำเร็จที่สุดล่ะครับ
ได้ครับคุณกมลด้วยแนวคิดที่ว่าใครๆก็บินได้จึงเป็นเรื่องท้าทายสำหรับสายการบินของเราในการบริหารต้นทุนซึ่งทางเราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนหรือลดคุณภาพในบางส่วนแต่พวกเราเชื่อว่าลูกค้าทุกท่านจะได้รับการบริการที่คุ้มค่ากับค่าโดยสารที่พวกเขาจ่าย
ไม่มีแบงค์ย่อยเหรอมึงก็ลงไปเลย
เออคุณครับช่วยเร่งแอร์ให้หน่อยได้ไหมครับ
ร้อนมากก็เปิดหน้าต่างสิวะ
Super Air จึงได้เลือกใช้เครื่องยนต์ใหม่ล่าสุด Pigeon สามพัน ในการขับเคลื่อนทาง Super Air จึงสามารถที่จะลดราคาและมอบโอกาสให้ทุกคนได้ขึ้นฟ้า
อ๋อนั่นฟังดูทันสมัยมากเลยครับคุณเชษชัยคุณพอจะช่วยอธิบายการทำงานอันมหัศจรรย์ของเจ้า Pigeon สามพัน ให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับแค่อย่าลืมให้อาหารมันวันละสองมื้อเลี้ยงมันด้วยธัญพืชไม่ก็ข้าวฟ่างและอย่าลืมเปลี่ยนกระดาษหนังสือพิมพ์อาทิตย์ละสองหน
นั่นมันเครื่องยนต์แบบไหนน่ะ
ด้วยเครื่องยนต์พลังขับเคลื่อน สามพัน แรงพิราบ Pigeon สามพัน จึงสามารถสร้างกำไรจากการลดต้นทุนและส่งเสริมการฟื้นฟูของระบบนิเวศจากการลดคาร์บอนไดออกไซด์
คุณคิดว่านี่เป็นการทารุณกรรมสัตว์ไหมครับ
โอ้ไม่แม้แต่นิดเดียวทาง Super Air ได้ทำการไถ่ชีวิตนกทุกตัวมาจากร้านไก่ทอดทางเราก็แค่ขอให้พวกนกจ่ายค่าตอบแทนเป็นแรงงานเฉยๆถือว่าเป็นความสัมพันธ์แบบธุรกิจล้วนๆไม่ไม่ไม่ขนาดนั้น
คุณดูการ์ตูนมากเกินไป โอเคแล้วทีนี้เราจะลงจอดยังไงล่ะ
កុំចេះតែហ៊ានថើបកូនគេប្រយ័ត្នជាប់គុក។